อวิลา collagen เป็นดับเบิลแคปซูลหรือแคปซูล 2 ชั้นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยที่รวมสารสกัดมากถึง 10 ชนิด คนเราเนี่ยถ้ารับประทานอะไรเข้าไปอาหารที่เรากินนะคะจะโดนน้ำกรดน้ำย่อยทำลายให้เป็นของเหลวและดูดซึมเข้าไปในชั้นกระเพาะซึ่งแคปซูลปกติทั่วไปจะไปดูดซึมแค่ในชั้นของกระเพาะอาหารเขาจะไม่สามารถดูดซึมได้ครบหมด 100% แต่ของเราอะแคปซูลชั้นนอกมันเป็น oil สามารถดูดซึมได้มากกว่าแคปซูลทั่วไปถึง 3 เท่าค่ะทานแค่ 1 สัปดาห์ก็จะทำให้ผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้จุ๋มอายุ 37 ก่อนหน้านี้จุ๋มมีปัญหาด้านสุขภาพผิวมาเยอะมาก หน้าเป็นสิว เป็นฝ้า จุดด่างดำจะมีค่อนข้างเยอะ ทีนี้จุ๋มได้เริ่มเข้ามาในวงการด้านสุขภาพผิวและความงาม จุ๋มเปิดคลินิกเสริมความงามด้วยค่ะ จุ๋มก็เลยพบว่าลูกค้าของเรามากกว่า 80% เนี่ยมีปัญหาผิวเหมือนกัน เกี่ยวกับริ้วรอย สิว ฝ้ากระ จุ๋มก็เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิวตอบโจทย์ลูกค้าได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์อวิล่าค่ะ อวิล่า collagen เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยซ่อมแซมชั้นเซลล์ผิวมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้คงความอ่อนเยาว์ผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นค่ะเหมาะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาผิวโทรมจากการเจอแดดแรงๆพักผ่อนน้อยเครียดทำงานหนักปาร์ตี้หนักๆก็ได้ค่ะอวิล่า collagen มีสารสกัดถึง 10 ชนิดภายในแคปซูลเดียวค่ะจะมีสารสกัดจากน้ำมันเมล็ดองุ่นแอสตาแซนทีน
วิตามินเอและวิตามินอี
แล้วก็น้ำมันเป็นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงด้วยค่ะของเราอ่ะเป็นเจ้าแรกในไทยที่นำสารสกัดมาจากต่างประเทศทั้งหมดแต่มาผลิตบรรจุเป็นแคปซูลภายในไทยบางส่วนเนี่ยมาจากประเทศเยอรมันจากโรงงานเฮนรี่เลมอนเต้ที่เป็นโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศเยอรมันเลยส่วน collagen มาจากโรงงานที่ติด1 ใน 3 ของประเทศญี่ปุ่นเราคัดสรรในส่วนของสารสกัดมาดีทุกอย่างแน่นอนค่ะ อวิล่า collagen เป็นผลิตภัณฑ์แคปซูล 2 ชั้นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยค่ะขออธิบายถึงร่างกายของคนเราก่อนเนาะคนเราเนี่ยถ้ารับประทานอะไรเข้าไปอาหารที่เรากินนะคะจะเข้าไปแตกตัวในกระเพาะจะโดนน้ำกรดน้ำย่อยทำลายให้เป็นของเหลวและดูดซึมเข้าไปในชั้นกระเพาะซึ่งแคปซูลของเราเนี่ยชั้นแรกของเราเป็น oil ค่ะแคปซูลชั้นในเม็ดสีชมพูค่ะจะเป็นสารสกัดชนิดผงพอเรารับประทานเข้าไปในส่วนแรก oil จะไปแตกตัวในกระเพาะอาหารและดูดซึมในกระเพาะอาหารได้ทันทีและชั้นในที่เป็นแคปซูลสีชมพูตัวนี้ถูกเคลือบสารลดการทำลายของน้ำกรดน้ำย่อยไว้ค่ะตัวนี้มันจะเคลื่อนตัวเข้าไปที่ชั้นลำไส้แล้วไปแตกตัวอีกทีในชั้นลำไส้ผงเนี่ยก็จะไปดูดซึมในชั้นลำไส้ค่ะ แคปซูลปกติทั่วไปจะไปดูดซึมแค่ในชั้นของกระเพาะอาหาร ถ้าเป็นแบบผงที่เป็นเม็ดพอเข้าไปที่กระเพาะจะโดนน้ำกรดน้ำย่อยละลาย แล้วค่อยดูดซึมในชั้นกระเพาะอีกที ฉะนั้นเขาจะไม่สามารถดูดซึมได้ครบหมด 100% แต่ของเราอะแคปซูลชั้นนอกมันเป็น oil มันจะไม่ทำงานกับน้ำกรดน้ำย่อยอยู่แล้ว การเป็น oil มันดูดซึมได้เต็มที่เลย สามารถดูดซึมได้มากกว่าแคปซูลทั่วไปถึง 3 เท่าค่ะ 1-3 กล่องแรกเนี่ยจะทำให้ดูผิวออร่ามากเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะทานแค่ 1 สัปดาห์ก็จะทำให้ผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นขึ้นได้ค่ะ 1 กล่องเราบรรจุ 30 แคปซูล ราคาโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ กล่องแรก 999 บาท แลกซื้อกล่องที่ 2 ได้ในราคา 499 บาทค่ะ สำหรับชาวแฟนเพจอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ตอนนี้จุ๋มลดให้เลยค่ะ 100 บาทจากโปรโมชั่นปกติของเราค่ะ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งด้วยค่ะ ช่องทางการติดต่อ Avila นะคะ LINE @Avila ค่ะ ส่วน Facebook นะคะ Avila คอลลาเจนแคปซูล 2 ชั้นเจ้าแรกในไทยค่ะ